กับแก้วพ่อใหญ่เลี้ยวพี่น้อง นั่งไลฟ์สดอยู่ในข้างป่าหญ้าคือเก่า สองชั่วโมงมื้อนี้มีแผนมีนัดสองชั่วโมง สิมีผู้เข้ามีผู้ออกหรือว่าแนวใด เบิ่งตัวจริงไปนำกัน แต่ว่าเป้าหมายมื้อนี้ต้องสองชั่วโมง เป้าหมายพ่อใหญ่เลี้ยวคือสองชั่วโมง นั่งล้มกันอยู่นี่แหละ <coughs> สิได้หลายปานใดล่ะ มื้อนี้ว่าสิเอาจักสองชั่วโมงสิได้บ่ ลองเบิ่งก่อน ลองพิสูจน์เบิ่งก่อนว่ามันสิฮอดสองชั่วโมงบ่ เช็คของก่อนเช็คไมค์ก่อนพี่น้อง ไม่โอเคแล้ว อืม มื้อวานนี้มาสวยจักหน่อยพี่น้องเกือบแปดโมง มื้อนี้เลยเอาแต่เว้นแหน่เจ็ดโมงพี่น้องบ่ได้ที่เข้ามาแล้วทักทายกันเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายพ่อใหญ่เลี้ยวแหน่อย่าฟ้าวหนีแต่กันไว้หลาย มื้อนี้ สิเอาจักสองชั่วโมงบ่ได้แผนการแต่ว่าความจริงสิได้หลายปานใดล่ะเบิ่งตัวจริงนำกันว่ามันสิไปฮอดไส มีพี่น้องเข้ามาบ่คันบ่มีแล้วก็ ไปไวบ่จัก ตอนนี้มาได้หนึ่งนาทีแล้ว ยังบ่มีผู้เข้าพี่น้องเอ้า เบิ่งไป คันเพิ่นเข้าก็ช่วงระยะประมาณสามนาทีนี่ล่ะ คันบ่มีผู้เข้าก็แสดงว่าบ่มีเลยล่ะ ช่วงนี้ YouTube จะเป็นจั่งใดพี่น้อง ยอดวิวยอดไลค์ยอดไลฟ์สดบ่อยากขึ้นพี่น้องบ่ได้มีคนเข้าเบิ่งจักเป็นจั่งใด เมื่อคืนนี้คุณน้อย ทางเยอรมันเพิ่นบอกให้เข้าไปส่องเบิ่งช่อง ช่องฟ้าใสจักฟ้าใสตัวใดบัดนี้เพิ่นก็บ่ส่งโปรไฟล์มาให้เบิ่ง ก็เลยบ่รู้ว่า ฟ้าใสผู้ใด เข้าไปมันหลายฟ้าใสโพดพี่น้อง ก็เลยบ่จักทางสิเข้าไปส่องเบิ่งเพิ่นว่า ช่องเพิ่น ซอยอยู่ใดเพิ่นว่าเพิ่นแนะนำมาแต่ว่า ไปไปค้นเบิ่งช่องน้องฟ้าใสจักอยู่ไสพี่น้อง มันหลายฟ้าใสโพด ก็เลยบ่จักทางสิไป ก็เลยบ่ได้ไปส่องเบิ่งช่องเพิ่น เขา ไปค้นหาจักมันหลายฟ้าใสโพดกับคุณคุณหยังคุณพุทธ มาสะสมเวลาจักเล็กจักน้อยพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายกันเด้อพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อที่สองในการไลฟ์สด สิมีผู้เข้าบ่ เอ่อมื้อวานนี้ทีมงานเพิ่นว่า คือบ่ถ่ายหน้าปกแหน่เพิ่นว่า คือบ่เฮ็ดหน้าปกแหน่ไลฟ์สดนั่น ไลฟ์ เว้าเรื่องเกี่ยวกับหยัง เพิ่นแนะนำมาทางช่องใหญ่ๆแหน่เพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดหน้าปกคลิปไลฟ์สดแหน่เพิ่นว่า พ่อใหญ่เลี้ยวก็บ่จักแนวสิเฮ็ดมื้อวานนี้ก็เลยว่า ผมเฮ็ดได้สองอันพี่น้องได้ได้สอง หน้าปกสำหรับไลฟ์สดผู้ใดที่อยากเข้าไปเบิ่ง ไปเบิ่งได้พี่น้อง อากาศก็เริ่มเย็นแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศลมเย็นๆกำลังมา ตอนกำลังถ่ายของน้ำพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศเริ่มเย็นเลยพี่น้องลมว่อยๆแล้วกล้องพญาเลี้ยวคือติง โอ้ยลมพัดว่อยๆเลยพี่น้อง มานั่งอยู่ในข้างคลองนี่แหละ บรรยากาศมันดีนะพี่น้องอยู่ในนี่คลองกับคลองสะอาดแต่มันคลองก็สะอาด บรรยากาศกลางป่าหญ้าคือเขียวนี่ เอาจักเล็กจักน้อยมื้อนี้ว่าสิดึงยาวนี่จักสองชั่วโมง เพราะว่า เบิ่งเงิน นอนเคลียร์โทรศัพท์จักเฮ็ดหยังพี่น้องก็เลยว่าญาติโอกาสมาไลฟ์สดซะ สิมีผู้เข้าบ่คือสิเป็นแบบเมื่อคืนนี่แหละพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็เป็นนั่นนี่แหละ ยอดไลฟ์สดบ่มีคนเข้า จักสิเว้าสู่ไผฟังเนาะพี่น้อง จักสิเว้าสู่ไผฟังบ่มีคนเข้ามานี่ มาแต่ละคนสองคนแล้วก็ไปพี่น้องคนที่เขามาแล้วทักทายเข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาแน่ให้กำลังใจพ่อใหญ่เลี้ยวนะพ่อใหญ่เลี้ยวมานั่งอยู่ข้างคลองอยู่เนี่ย เอาทั้งนอกพี่น้องทั้งในมันสิกวนทีมงานรบกวนทีมงานก็เลยว่า มาเอาทั้งนอก มานั่งไล่อยู่ในข้างคลองน้ำนี่ล่ะ บรรยากาศมันก็เย็นดีอยู่แล้วล่ะ อากาศก็เย็นๆคลองน้ำก็ได้ ตอนนี้ก็มา ได้หาหน้าที่แล้วพี่น้องมีทีมงานเข้ามาซองมือสองสามคนเนาะขอบคุณขอบคุณทีมงานที่เข้ามาซองด้วยพี่น้องนะ อากาศดีก็เลยมานั่งไลฟ์สดที่นี่นี่แหละ กล้องดอกไฟทั้งหัวนี่พี่น้อง ดอกไฟทั้งหัวนี่แหละทีมงานเพิ่นบอกว่า ให้หาหมู่หาครูเขาไป collab กับ ช่องอื่นแนว เมื่อเวลาไปพี่น้องจังสิไป collab กับช่องใดช่องใหญ่ๆเนี่ยก็บ่มีแถวใกล้ๆมีมีแต่ไกลๆพี่น้องไปหาเพิ่นก็โทรหาเพิ่นก็ได้อยู่ แต่ว่ามันไกลกันโพดก็สิบ่มีเวลาไปว่าล่ะ พ่อใหญ่เลี้ยวก็เลยว่าบ่ได้ไป collab กับช่องอื่น ถ้ามีโอกาสได้ไป collab กับช่องใหญ่ๆเนี่ยก็สิไคอยู่ดอก หลายผู้หลายคนก็เป็น youtuber มือใหม่พี่น้องผู้มือเก่าเพิ่นผ่านไปแล้วเพิ่นก็บ่ตื่นเต้นเพิ่นบ่เดือดร้อนอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ ผู้มือใหม่นี่ติมันตื่นเต้นพี่น้องมันอยากผ่านกฎ บ่จักสิว่าไลฟ์สดบ่จักสิ เฮ็ดลงคลิป อึกกระทึกใส่กันพี่น้องโอ้ยสิแม่นคักจังว่า หลายคนก็ผ่านแล้วก็ไคอยู่ ผู้ที่บ่ทันผ่านคือพ่อใหญ่เลี้ยวนี่ งอมเท้างอมเท้าอยู่นี่แหละ โอ้ไลฟ์มาหกนาทียังบ่มีคนเข้าอยู่ ไปไสเบิดเนาะทีมงาน YouTube มาแต่เก่าคือว่าหลายอยู่ youtuber ไปไสเบิดแล้ว แต่เก่าคือเต็มทีมงาน YouTube มันก็สิถ่ายของน้ำให้พี่น้องเบิ่งนี่ บรรยากาศ บรรยากาศในมื้อแลงพี่น้อง คันสิเอาอยู่ในห้องมันรบกวนหมู่ เลยมานั่งเอาบรรยากาศข้างนอก เป้าหมายว่าสองชั่วโมงสิมีคนเบิ่งอยู่บ่บ่มีคนเบิ่งก็สิได้โดดฮ้านแล้วพี่น้อง เพราะว่าสิไลฟ์จักสองชั่วโมงก็เว้า แต่ว่าคนเข้าคนออกคนออกคนเข้าอยู่ ได้แต่ละคนพี่น้องมาแต่หลายๆนี่ก็บ่ได้เนาะคนก็ เอ้าคนก็เอาเฮ็ดได้ได้ซะ คนน้อยเนาะ น้อยก็อยู่นำกันดนก็ใครอยู่อยู่คราวเดียวไปแล้ว นั่งลกหญ้านี่แหละเบิ่งเวียก ทีมงานเพิ่นย่างออกกำลังกาย ทางนี้นั่ง นั่งไลฟ์สด คักอยู่ดอกพี่น้อง คักอยู่ดอกบรรยากาศก็ได้ เหมาะกับการนั่งไลฟ์สดอยู่นี่แหละ อากาศเย็นๆพี่น้องบรรยากาศเริ่มสิหนาวแล้วล่ะ ฝนมื้อนี้ ฝนตกกลางเว็น แต่ว่าตอนนี้บ่ตกอากาศก็เริ่มสิเย็นๆแล้ว สิเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วพี่น้องเดือนสิบแล้วเด้ เดือนสิบค่อยๆนี่ก็หนาวแล้วเริ่มหนาวแล้ว เดือนสิบเอ็ดนี่ก็ถือว่า เริ่มฮอดฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้วเกี่ยวข้าว ต้อนรับ แต่ว่าก็เกี่ยวข้าวก็มีช่วงระยะเกี่ยวข้าวนี่มีคอนเทนต์หลายอยู่พี่น้อง เพราะว่ามีหลายกิจกรรมเฮ็ดบ่ว่าสิเป็นตัดข้าวเกี่ยวข้าวมัดข้าว ขนข้าวปั้นข้าว หลายอย่าง กิจกรรมหลายอยู่ช่วง ฤดูกาลเก็บเกี่ยวนี่ถือว่า น่าสิมีคลิปอยู่ดอก แต่ว่าช่วงนี้บ่มีคลิปพี่น้องเอ้ย บ่มีบ่มีกิจกรรมมีแต่ฝนตก ฝนตกเลยบ่มีคลิปลง บ่มีคลิปลงก็เลยว่าบ่มีชั่วโมงขึ้น ชั่วโมงบ่ขึ้นย้อนบ่มีคลิปลงพี่น้องแต่คันฮอดฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ยจะมีคลิปหลายอยู่บางช่วง คันว่าฝนบ่ตกดูนี่ก็สิโอเคอยู่สิได้คลิปอยู่คันฝนตกดูๆนั่นนี่ไปไสก็บ่ได้พี่น้อง ไปไสก็มีแต่ฝนตกโอ้ย บ่จักทางสิไป เมื่อกี้นี่จะกดเข้าไปใส่ไสล่ะ กดเข้าไปเชิญบ่เชิญผู้เข้าร่วม กดเข้าไปค้างซ้ำ เลย stream ต่อบ่ได้เลยออก ก็เลยมาเฮ็ดใหม่ เลยมาไลฟ์ใหม่ โอ้รถแล่นมานี่ หลายช่องช่วงนี้ก็จ่มพี่น้องจ่มว่ายอดวิวบ่ขึ้น เป็นต้นก็แม่นทีมงาน youtuber เฮานี่แหละ ยอดวิวบ่ขึ้น จักเป็นนำสาเหตุหยังบ่รู้ หลังเดือนแปดเดือนเก้ามานี่รู้สึกว่ายอดวิวตกอย่างแรงพี่น้อง คือช่องพ่อใหญ่เลี้ยวก็หลักสิบก็บ่อยากเนี้ยก็บ่อยากได้ หลักสิบหลักร้อยช่วงนี้ยากอยู่แต่ว่าก็ก็สมช่องน้อยอยู่ดอกอันนั้นก็ได้แต่ว่า ออนซอนช่องเพิ่นใหญ่ๆนะยอดวิวบ่ขึ้นนะ ใหญ่แต่ช่องแต่ยอดวิวบ่ขึ้นก็เมื่อยคือกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะ คันยอดวิวขึ้น อันนั้นแน่นี่ก็สิไคอยู่ ช่องพ่อใหญ่เลี้ยวก็ คือพี่น้องรู้แหล้วมันยังเป็นช่องน้อยบ่ขึ้นมันก็บ่ผิดบ่ผิดปกติดอก มันขึ้นน้อยอะนะคือช่องใหญ่นั้นผิดปกติกันบ่ขึ้น จักเป็นญ้อนสาเหตุหยัง YouTube กำลังปรับระบบใหม่หรือว่าแนวใด จักเพิ่นสินับแนวใดจักเพิ่นสิเฮ็ดแนวใด ทางนี้ก็มีแต่รอท่าไปเรื่อยๆเฮ็ดท่าคลิปก็ได้ ยังบ่มีคลิปเป็นไวรัลจักคลิปตั้งแต่เฮ็ดมา โอ้ตอนนี้ หกโมงห้าสิบห้านาที เอาไลฟ์ไปเรื่อยๆพี่น้อง ไลฟ์ไปแต่เล็กแต่น้อย เต้นให้เข้ามาแล้วก็ออกเสียงยากแน่ ว่าสิไลฟ์ยาวมื้อนี้สิเป็นอะไรล่ะอากาศเย็นเด้อพี่น้องเด้อลมเด้อมื้อนี้ อากาศเย็นสบาย เมื่อคืนนี้ก็มีโอกาสได้มาไลฟ์หนึ่งชั่วโมงพี่น้อง ได้ชั่วโมงอยู่ได้ อันอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงกับสี่สิบนี่แหละอันนี้นั้นเวลาสะสม แต่บ่มีผู้ติดตามเพิ่มยอดวิวประมาณสี่สิบ ห้าสิบพี่น้องเมื่อคืนนี้โอ้ย จะเป็นคักจังวะแต่ก็ไล่ไป เฮ็ดให้ได้สัญยอดวิวหน่อยอย่ามันไล่ไปว่ะ มันบ่มีแนวสิเฮ็ดเด้ยามมื้อแลงนั่นนี่ ก็เลยมาไล่มาถามข่าวถามข่าวพี่น้อง เอาผู้ใดที่เข้ามาแล้วอย่าเข้าไปไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อทักทายกันเข้ามาแหน่คอมเมนต์มาแหน่ ถามข่าวถามข่าวกันแหน่ผู้ใด อยู่ส่งใดแก่ใดพี่น้อง เสียงรถมันแล่นมาแต่ไส ผู้ใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ทักข่าวถามข่าวกันแหน่ อย่าเข้าไปไว้หลายเพราะอย่าเลี้ยวนั่งเว้าผู้เดียวมันก็บ่ม่วนเด้ ต้องมีหมู่มีคู่ร่วมกันได้เด้อ ตอนนี้เราเดินทางมาได้สิบสี่นาทีแล้ว <coughs> รถมันแล่นไปแล่นมาอยู่รถซีคิวพี่น้อง รถ security แล่นรถไปรถมาอยู่ งานม่องเวียกเพิ่นเด้ ทางนี้ม่องพักผ่อนทางนั้นม่องเวียก เพิ่นมีกะดึกพี่น้อง แต่ทางนี้บ่มีกะดึก ก็เลยว่ามีโอกาสได้มานั่ง นั่งอยู่ข้างป่าเขียวๆนี่ได้เห็นบ่ บรรยากาศเขียวทุ่มอยู่เนาะคักแท้ มานั่งร่วมกันอยู่นี่แหละ เฮ็ดจั่งใดซะ ยอดวิวบ่ขึ้นก็อาศัยไลฟ์สด ไลฟ์สดยอดวิวบ่ขึ้นคือกัน บ่มีคนเข้า สิอาศัยหยังล่ะบัดนี้เวลาจั่งสิได้ โอ้ยจั่งมันคักพี่น้อง ว่าสิสะสมเวลาจักเล็กจักน้อย คันเป็นแนวนี้ก็สิดึงประมาณหนึ่งชั่วโมงก็สิโดดฮ้านแล้วเด้อนี่นะ ได้แต่ว่าไลฟ์มาได้สิบห้านาทีก็บ่ทันมีหมู่ร่วมจักคน บ่มีผู้เข้ามาจักคนจักไปไสทางใดเบิดพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยมาเคลียร์เบิ่งฟีดอันช็อตบ่บ่เบ่บ่ค่อยเคลียร์เบิ่งฟีด ไลฟ์สด ไลฟ์บ่มีคนเบิ่ง ไปแต่ละน้อยพี่น้องได้แต่ละคนก็เอา พอได้ต่อใส่กัน พอได้ต่อใส่กันพี่น้องต่อกันเล็กๆน้อยๆเข้ามาแล้วทักทายมาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เดินทางมาได้สิบห้านาทีแล้วโอ้ มุมนี้ดูมุมนี้คือมืดแท้ล่ะ มุมนี้มืดพี่น้อง มุมนี้บ่ผ่านเว้ย มุมนี้ถือว่าแจ้งสุดเลยมุมนี้นะถือว่าอยู่ในกระบวนการที่แจ่มที่สุด นี่มุมนี้ถือว่าแจ้งพี่น้อง ไม่เห็นหน้าเห็นตากันคักๆเนาะพี่น้องเนาะ มุมบางหันมันจะมืด สะสมเวลาไปเรื่อยๆพี่น้องได้แต่เล็กแต่น้อยก็เอาพอได้ตื่มกันเพอส่องยังบ่ทันได้ผ่านกฎของ YouTube พี่น้อง ก็เลยเอามาไลฟ์สดได้ยินเพิ่นว่าไลฟ์สดก็เวลาขึ้นคือกันเพิ่นว่า ถ้ามีผู้เบิ่งได้อล่ะ ถ้าบ่มีผู้เบิ่งก็คือจ้าวคือเก่านั่นล่ะ ไลฟ์ไปก็บ่มีความหมายเนาะพี่น้องถ้าบ่มีคนเบิ่งก็มีคนเบิ่งก็สิสิได้เก็บอยู่เล็กๆน้อยๆพี่น้อง พอได้ตื่มกัน อืม เป็นจังไดเนาะแบบ มันก็แล้วจ้อยเท่านั้นละ เมื่อวานนี้พ่อใหญ่เลี้ยวมาไล่เจ็ดโมง แปดโมงยังเมื่อวาน มาไล่ตอนแปดโมงเมื่อวาน มื้อนี้มาไล่แต่เว้นแน่ ตอนนี้เฮาเฮาก็จักโมงแล้ว เจ็ดโมงตรงพอดีพี่น้อง พอดีจังหวะเวลาแล้วเด้นี่ ไปสิบเจ็ดนาทีเลยพี่น้อง เอาเริ่มสตาร์ทเจ็ดโมงเด้อพี่น้องบาดนี้ สิบเก้านาฬิกาตรงเอา ไปผู้ใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายกันแน่พี่น้องมีผู้หนึ่งเข้ามาเอ้า เบิ่งอยู่ส่งได้ใจได้คอมเมนต์มาได้พี่น้องคนลาวคนไทยหรือว่าคนต่างประเทศ คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ แน่โดดนี้แล้วช่วงระยะเจ็ดโมงเพิ่นว่ายอดวิวน่าจะขึ้น อาจจะมีคนเข้าตอนนี้เจ็ดโมงตรงละ น่าสิแล้วแรงแล้วง่ายเบิดแล้วผู้ใดก็ได้ สะสมไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยพี่น้อง เป็นจั่งใดล่ะ ตอนนี้มาทันฮอดซาวนาทีครับ แต่เวลาเจ็ดโมงเลยเด้ เดินทางมาได้สิบเก้านาที บ่ไปบ่มาพี่น้องยอดวิวก็โอ้ยเป็นจั่งใดน้อนี่ ยอดวิวบ่ไปบ่มาพี่น้อง เฮ็ดได้สิผ่านกฎผ่านเกณฑ์เฮ็ดเป็นนั่นเฮ็ดได้สิผ่าน ชั่วโมงจักเทื่อ ตอนนี้ยังอยู่ใน สองพัน บ่ขึ้นบ่ลง สองปีแล้ว สองพัน โอ้บ่ผ่านบ่ผ่านมื้อนี้บ่ผ่าน ไม่ผ่านซะแล้ว บ่เป็นเรื่องพี่น้อง ไลฟ์สดบ่ผ่านแล้วมื้อนี้นะ บ่มีคนเข้า มีคนเข้าก็ ย่างซะดีกว่า ก่อนหน้านี้มีตั่งอยู่นี่พี่น้องแต่ว่าตั่งเพิ่นเอาไปแล้วเลยบ่มีบ่อนนั่ง แต่กี้มีตั่งนั่งอยู่ในนี้ บัดนี้ตั่งบ่มีบ่มีบ่อนนั่ง ย่างอยู่นี่แหละ หาตั่งนั่งก่อน นี่มีตั่งฮ้างอยู่ในแจนี่ จักไปไสแล้ว บ่มีแล้วพี่น้อง บ่มีตั่งนั่งก็มานั่งอยู่ตั่งนี่แหละ อืม บรรยากาศในแคมป์พี่น้อง